ไปสวย มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยโอเคสวยโอเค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 สวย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  เยี่ยมครับต้องใจเย็นนิดนึง โอเคโอ้สวย โอ้ผมไม่รู้ว่าใครรักแต่ดีมากแต่ดีมากแต่ดีมากโอ้โหจังหวะ โอเคโอเคสวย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 ไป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 เราตายละเราตายละอุ้ยเฮ้ยสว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 ยอุ้ยขอบคุณตุ๊กตาโอ้โหบัดดี้บาเรียบัดดี้บาเรียมาสวยจัดโอ้โห โอเคโอเคเอ้ยโดนลาดโอ้โหเสียดายมาก โอ้เสียดายมากเสียดายมาก อุ้ยสวย สวยสวยสวย สวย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 ไปไปไป โอเค นิมเฟียจ่ายอยู่ไหนถูกเวลาจะเก่งมากครับนิมเฟียต้องจ่ายอยู่ไหนให้ถูกเวลาเท่านั้นนะ เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว <laughs> เรียบร้อย โอเคสวย โอ้โหแม่ง <laughs> อะไรของมึงเนี่ย ไอ้อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเหยื่อก็เดินมาหาด้วยตัวเองนะทุกคนโอ้โหโคตรดีเลยสวยจัด โอเคโอเค สวยครับสวย แปลโรตอมต่อดังก่อนก็ได้ดังก่อนก็ได้ถ้าใครอยากดังดังได้ถ้าดังดังได้ดัง สวยโอ้โหสวยจัดเลย สวยสวยโอ้โหชิวจัดอ่ะ ขอดังขอดังขอดัง สวย อยู่ในมูฟยกไม่ขึ้นทุกคนเมื่อกี้อยู่ในมูฟยกไม่ขึ้น ดังก่อนดังก่อน โอ้ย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 ดังหลบ skill ไปดิดังหลบ skill ไปหนึ่งทีสวยครับ สวยครับเดินไหมเราไม่ควรเล่นทันเดอร์นะแต่จะเล่นก็ได้นะ เราเล่นได้นะถ้าอยากเล่น เล่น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  เอ๊ะ เปิบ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  สวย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 พอทีมเลยโอ้ โอเคตันไปก่อนสวยเอาเดไฟกับเฟรมโอ้โห ไฟกับไฟชาร์จตรงนี้ last shot ได้สวยครับผมเอาเดครับเอาไฟพันโอ้โหแฟร์บิสไม่ดีละไฟลงมาเร็วดิมสวยได้โอ้ Snow Globe นี่ไงเรา double KO ไปครับผม Dancing Game ขอดีม triple ไอ้เชี่ยดีมที่ใส่ไม่ดี เขินชะมัดทางด้านเอสเบิร์นตรงนี้พยายามที่จะขึ้นมาเล่นด้านบนก่อนแล้วตรงนี้ยังไงครับยังนี้ยังไงครับยังนี้โอ้โอ้โห tackle มาแล้วไอแฟงบูดแท็กปิดสกอร์เอสเบิร์นไปได้ครับผมเหลือโยคุบริสึเพียงคนเดียวเท่านั้นโยคุบริสึเท่านั้นเฮ้ยเอ้ยโอ้โหแล้วงานนี้ไอแฟงยกทางด้านของโยคุบริสึปิดสกอร์ไปได้ครับผมของ เอสเบิร์นสามารถจ่ายทางด้านของไฟชาร์จหนีออกมาได้ก่อนครับผมงานนี้ไงฮึบโอ้โห สวยงามครับผม Earthquake combo กับทางด้าน
Bye, have a great time.
Flame Sweep ได้ double kill ไปอย่างสวยงามโดยไฟแอโร่ครับผมโอ้โหสุดจัดครับโอ้ยจังหวะเมื่อกี้ประทับใจจริงๆเอายังดังไม่ได้ดีกว่าพูดว่าทำไมดังไม่ได้แล้วมันมีโหมดแบนปิกอะแล้วถ้าโดนแบนอย่างไอ้นี่ไปมันจะเล่นไม่ได้มันก็ไม่ฟิล โอ้ยรีบไปเลย สวยสวย เอ๊ะ ยังไงโยคุบาริสึมันก็โอเค สวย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  เอ๊ะโอ้ยโดนโอ้โห ต้องตัดก่อนต้องตัดก่อน โอเคสวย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  สวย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  โอเค เย้สวยสวย โอเคถอยเลยครับถอยเลยถอยเลยถอยเลย
Bye, have a great time.
สวยสวย สวย Shell Smash มาก่อนหนึ่งทีโดน Surf สวนกลับไปแล้วต่อด้วย Moonblast แล้วตรงนี้ครับผมปิดสกอร์ไปด้วย Future Sight ครับแล้วดูเหมือนทางด้านของทีมสตู FallDy จะเล่นครับทางด้านของเซอร์ไนท์ตรงนี้มาจ่ายอีเจวอทอมนะต่อด้วยแฟรี่ซิงคอร์ตี้ต่อด้วย Future Sight จังหวะนี้ลัดช็อตไปได้ด้วยทางด้านของโอ้โหยอคุไม่ได้สึกแล้วเป็น triple kill อย่างสวยงามจากทีม FallDy ครับโอ้โหจะไปไพโรบอลมาจังหวะนี้ใช้ Seismic Slam สวนทางด้านลิซาดอนสวนกันไปยังไงจะไหวไหมจะไหวไหมไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าแล้วเบลอมาจังหวะนี้ได้ไปหนึ่งครับผมโอ้แล้วจ่ายอยู่ใน move มาเบอร์รี่เบลลี่ป๊อปมาแต่เฟดหลบไปได้ก็จริงแล้วยังไงครับอีเจบอทอมจากพิกาจูหลบไปได้ครับแต่ใช้โคเวตไล่มาจังหวะนี้ได้เป็น triple kill อย่างสวยงามของทางด้านโยคุบาริสึครับผมก่อนเลยครับยังไงดียังไงอันจ้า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 ไม่ดีแน่นอนครับแล้วตรงนี้เข้ามาก่อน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 โอ้แล้วทางด้านของโยคุบาริสึลัดจบได้แต่ลิซิกวาลิตี้ตรงนี้ส สวยงามครับ combo จากทางที่ซิงคูริตี้เบอร์รี่พอปแล้ว skill เลยตรงนี้ได้เป็น double kill แล้วพิชช็อกตรงนี้ทางด้านเบสิกเบสิกคลิปพยายามจะสวนแต่ไม่ไหวจริงๆแล้ววิ่งมา power up punch มาอีกทีฮึบฮึบปิดสกอร์ไปได้ด้วย FallDy ครับผมแล้วตรงนี้ทางด้าน FallDy ได้แควนมา30แต้ม Aura Cannon ใส่ทางด้านไฟแอโร่ไฟแอโร่ตรงนี้พยายามไม่ไปไม่รอดครับผมโดน power punch ปิดสกอร์ไปได้โดยทางด้านของฟุจิกิบานะครับแล้วปิกาจูตรงนี้พยายามจะมาปิดสกอร์ FallDy ก่อนแต่ skill ซิงจากทางด้านภูครินมาช่วยเอาไว้ครับทางด้านทีม FallDy แต่ยังไงครับตรงนี้ได้ไหมได้ไหมแล้วโอ้โห โยคุมาที่สื่อมัน last shot Thunder ฮะอย่างวะสวยงามแล้วตรงนี้ยังไงครับคิวคอนโอ้โห โวปั๊มกิน tackle ก็มาดิครับก็มาดิครับเอาปั๊มกินเอ้ยวายชาร์จโอ้โหเกือบไปครับผมต้องใจโวสวิตโวสวิตมาโวสวิตกลับไม่โกนกลับมาสินี่ไง สวยสวยว้าวว้าวก่อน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  ไปแล้ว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 แล้วทีมเพิร์ธตัดสินใจเปิดทางด้านเต่าเด็ดนอหรือทางด้านคาจิริกาเมะเลยครับไปครับงานนี้ทางด้านของคิมบี้และเอเดรอลาสอยู่นะรออยู่ไฮเปอร์ไวท์ลิโทนาโดสวนไปก่อนรอจังหวะอยู่รอจังหวะอยู่เขาต้องการป๊อปปี้เทลแล้ว power up punch โอ้โหเอเดสุดจัดครับผม last shot ไปได้ยังสวยงามแล้วงานนี้เอเดตรงนี้รอละรอละรอเหยื่อละรอเหยื่อละยังไงเฮ้ยเฮ้ยชอบจะเอ๋นี่ไงเพราะว่าพันไปต่อด้วยโบลัสแล้วโบลัสต่อจังหวะนี้เพราะว่าพันแต่ double team หลบไปได้แล้วคันต้นการมาจังหวะนี้ Aura Cannon สวนไปไม่โดนครับผมไม่ดีแน่ไม่ดีแน่เซิร์ฟหนีมาก่อน power up punch ปิดสกอร์ทางด้านของโอ้ยลูกเก็กโคกะไปนะสตูเลยครับผมโรตอมเอาไปแต่งานนี้ขอดังแล้วกันว้าไม่ยอมไว้อู้จูมาโอ้เฮฟวี่แซมไปยังไงโอ้โหตาไลเลซิทัลมิดไนท์สแลนกันไปจังหวะนี้ดูเหมือนว่าทีมมิดจะพลาดไป2ครับแล้วดังไปได้90แต้มเท่านั้นไม่ดีแน่นอนผู้คุรินตรงนี้ต้องใช้ skill โรหนีออกมาก่อนครับผมว้าวสกอร์เซดาวแล้วเพอร์ซุดอีกทีใส่โคคัตไปแล้วตีตีตีฮึบเอาเบอร์รี่เบลลี่ป๊อปสวนกลับมาจังหวะนี้เอาเรอเอาเรอไปเอาเรอไปเอาเรอไปโอ้โหได้แอปโซมาเอาเรอรัวเอาได้เกโคกามาด้วยเอาดิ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 ก็มาดิครับก็มาดิครับสุดจัดครับผมหนึ่งในใจผมจริงๆทางด้านของภูคูดินตรงนี้เข้ามาก่อนแล้วพยายามจะดักยังไงแล้วสตาร์ไลท์เลซิทัลรังโอ้สตาร์ไลท์เลซิทัลรังงานนี้บอกเลยได้มาเหลืออีกไม่กี่แต้มไม่กี่แต้มเท่านั้นอุ้ยแล้วงานนี้บอกเลยว่าทีมมิดได้ไปอีก3 kill ได้ไหมได้ไหมคะแนนนำขึ้นมาแล้วครับผมเป็น739ต่อ700โอ้โอ้แล้วไทโคคัตมาแล้วเปิดสุดปิดสกอร์ไปได้แต่คะแนนมันตามแล้วและเรียบร้อยครับ GG ครับผมเกมนี้ ฝ่ายชนะไปก็คือฝ่ายของทีมเจแปนหรือเปล่าอ๋อเป็นทีมมิดครับผมได้มาอีก100แต้มเลยนะเมื่อกี้ โอ้
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ